สวัสดียามเช้ามืดนะคะ วันนี้ yy ลุกขึ้นมา ทำห่อหมกนะคะ วันนี้เราจะไปสังฆทานกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ yy ดูวันผิดเนาะ วันนี้ก็เลยตื่นแต่เช้ามานะคะ มาปรุงเครื่องไว้นะคะเพื่อนๆ ตองก็เราก็ตากแดดไม่ได้นะคะ เราก็เอามาปิ้งเอานะคะ ตองเดี๋ยวเราก็เช็ดอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราก็มา มาปรุงเครื่อง ไปก่อน อันนี้จะใส่กะทิใส่ย่านางด้วยนะคะ ใส่ปลาร้านะคะ แต่เราจะไม่ใส่ลูกโดดนะคะ วันนี้เพราะว่าเรา ไปสังฆทานเราต้องทำจืดๆไว้นะคะ เพราะว่าหลากหลายคนเนาะ ที่มาทำบุญวันนี้เนาะ มีการที่จะว่าเอาไป อ่าก็สังฆทานเนาะคงเข้าใจ เราทำรสอ่อนๆนะคะ นี่จะมีทั้งย่านางแล้วก็ ย่านางแล้วก็กะทินะคะ ก็จะเป็นสีแบบข้นๆหน่อย ก็ใส่ไม่เยอะนะคะย่านาง ใส่ไม่เยอะเราตำพริกไม่ค่อยละเอียดเลยนะคะ มืด มืดนะคะเพื่อนๆมืดจริงๆนะคะ เอาให้ชมนะคะ มืดค่ะยังมืดอยู่เลยนะคะ ก็จะได้ทันเวลาเนาะ ฝนตกนะคะทำไม่ได้เมื่อคืนไฟดับนะคะ ไฟก็มาเกือบสว่าง แบตก็น้อยนะคะ คนให้คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ ห่อหมกหน่อไม้นะคะ คืนนี้ทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวประมาณสัก หกโมงเช้าเนี่ย มองเห็นทางถนนหน่อยก็จะออกไปซื้อปลาดุกนะคะเพื่อนๆ แล้วจะเอามาหั่นเป็นแว่น แล้วก็เอามาผสมอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้มืดอยู่ เมื่อวานนี้ไปไม่ได้นะคะ ฝนตก ก็จะหมักไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนชิมเราก็ชิมอีกทีหลังนะคะ เราจะหมักให้เข้าน้ำเข้าเนื้อไว้ก่อนนะคะ ดูพริกไวๆมองไม่เห็น เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้เนาะ ตักออกเถอะ ดูแล้วมันไม่ค่อยเรียบร้อย นะตักออกดีกว่า เราจะใช้พริกแห้งนะคะ ไวๆไม่ค่อยใช้พริกสดนะคะ เหมือนที่เหตุผลบอกว่า พริกสดเนี่ย ก็ อันตรายนะคะ เดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อนนะคะ มืดไปหน่อยนะคะเพื่อนๆ มืด นู่นเตาไฟไวๆ แดงโล่เลยนะคะ แดงโล่เลย เดี๋ยวจะหุงข้าวต่อนะคะ หุงข้าวไว้ก่อน ตอนนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ ไว้ก่อนนะคะ หมักไว้ ประมาณนึงก่อน